สิบหกได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายเรียกเราว่าพระอาจารย์และองค์ พระผู้เป็นเจ้า ท่านเรียกถูกแล้วเพราะเราเป็นเช่นนั้นฉะนั้นถ้าเราผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ของท่านได้ล้างเท้าของพวกท่าน และ ท่านก็ควรจะล้างเท้าของกันและกันด้วย เพราะว่าเราได้วางแบบแก่ท่านแล้วเพื่อให้ท่านทำเหมือนดังที่เราได้กระทำแก่ท่านด้วยเราบอกความจริงแก่ท่านว่าบ่าว จะ บ่าวจะเป็นใหญ่กว่านายก็ไม่ได้และทูตจะเป็นใหญ่กว่าผู้ที่ ใช้เขาไปก็ไม่ได้เราอธิษฐานครับ ข้าพเจ้าขอพระองค์ เปิดเผยความล้ำลึกแห่งพระวจนะคำของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สอนเราทั้งหลายทุกคนให้มีความเข้าใจ และ สำแดง ถึง เรื่องถึงพระวจนะนี้ ให้เราสามารถ ที่จะ ประพฤติปฏิบัติเป็นชีวิตของเราทั้งหลายได้ด้วยพระองค์ค่ะมีกำลังที่จะทำได้ตามนี้จริงๆด้วยขอพระเจ้าที่ทรงโปรดอวยพรเราทั้งหลายทุกคนเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับ เป็น พระวจนะที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของพระเยซูคริสต์ ในคืนสุดท้ายคืนที่เขาจะ อายัดพระเยซูคริสต์ เป็นช่วงเวลาอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูคริสต์หรือว่า The Last Supper นะครับเป็นอาหารมื้อสุดท้าย แล้วระหว่างอาหารมื้อสุดท้ายนั่นเอง พระองค์ทรงล้างเท้าสาวก ทุกคน ไม่เว้นสักคน แม้กระทั่งยูดาสคนที่จะอายัดพระเยซูคริสต์ พระองค์ก็ล้างเท้าให้กับเขาด้วย เป็นการแสดงออกเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความรักอย่างสุดซึ้ง ขององค์พระเยซูคริสต์ และแสดงออกถึงความถ่อมใจอย่าง ที่สุด ของพระองค์ นะฮะ และวันนี้เนื้อหาจะต่อเนื่อง กับเมื่อวานนี้ วันนี้ผมตั้งชื่อเรื่องว่า แม้ พระเยซูทรงเป็นองค์ พระผู้เป็นเจ้า ชื่อเรื่องวันนี้คือ แม้พระเยซูทรงเป็นองค์ พระผู้เป็นเจ้า ชื่อเรื่องจะมาจากข้อที่สิบสามนะครับ ประการที่หนึ่ง แม้พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ทรงล้างเท้าสาวก ทุกคน นะฮะประการที่สอง แม้พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ทรงปรารถนาให้เรา ล้างเท้าของ กันและกัน ประการที่สามแม้พระเยซูทรงเป็นองค์พระเจ้าแต่ทรงปรารถนาให้เราทำตามแบบอย่างของพระองค์ทั้งหมด นะครับในฐานะที่เราเป็นเป็นสาวกของพระองค์พระองค์ปรารถนาให้เรากระทำเหมือนกับที่พระองค์กระทำ เหมือนกับว่าผู้ใดที่จะเป็นเป็นใหญ่ในสวรรค์เนี่ยต้องทำสิ่งเหล่านี้สิ่งเล็กน้อยพระองค์ปรารถนาให้ทำเหมือนกับที่พระองค์ทรงกระทำเราจะดูประการที่หนึ่งครับแม้พระองค์ทรงเป็นองค์พระเจ้าแต่ทรงล้างเท้า สาวกทุกคนจะอยู่ในข้อที่สิบสามแล้วก็ข้อที่สิบสี่แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปในข้อที่สิบสองนะฮะ เมื่อทรงล้างเท้า เขาทั้งหลายแล้วพระองค์ก็ทรงฉลองพระองค์และประทับลงตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายเข้าใจในสิ่งที่เราได้กระทำแก่ท่านหรือ อ่ะเมื่อพระเยซูคริสต์ล้างเท้าทุกคนเสร็จ แม้กระทั่งยูดาสเนี่ยล้างเสร็จแล้วนะครับและพระเยซูคริสต์ก็ถามว่า ท่านเก็ตไหม สาวกสิบสองคนเวลานี้เก็ตไหมเข้าใจไหม ผมคิดว่า สิบสองคนนี้ไม่เข้าใจสักคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระเยซูคริสต์ถึงได้มีมีข้อสิบสาม สิบสี่ ห้า หกที่ จะอธิบายให้มีความเข้าใจ ในตอนนี้นะฮะในข้อที่สาม ท่านทั้งหลายเรียกเราว่า พระอาจารย์ และองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านเรียกถูกแล้วพี่น้องครับตามธรรมเนียมของยิวเนี่ย ไม่มีอาจารย์คนไหน ที่จะล้างเท้า ให้ลูกศิษย์ โดยปกติ ลูกศิษย์จะต้องล้างเท้าให้อาจารย์ นะแต่นี่พระองค์ไม่ได้เป็นพระอาจารย์อย่างเดียว แล้วก็ พระองค์ไม่ได้ เป็นผู้ที่เล็กน้อยเลยแต่ว่าพระองค์ทรงเป็นถึง องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ว่า พระองค์กลับล้างเท้าให้กับสาวก ทุกคนแม้พระองค์ทรงเป็นองค์พระเจ้าและเวลานี้เนี่ยในข้อที่สาม พระเจ้าบอกว่าท่านเรียกถูกแล้วเพราะเราเป็นเช่นนั้นพระองค์เป็นทั้งพระอาจารย์พระองค์ทรงเป็นทั้ง องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ผู้สูงสุดสูงกว่าผู้ใดทั้งสิ้นนะครับแต่สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำประการที่หนึ่งแม้พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ทรงล้างเท้าสาวกทุกคนในข้อที่สิบสี่นะฮะฉะนั้น ถ้าเราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ของท่าน ได้ล้างเท้าพวกท่านเห็นไหมครับ พระเยซูคริสต์ เป็นทั้งพระอาจารย์ เป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่พระองค์ถ่อมพระทัยลงอย่าง ที่สุด นะครับเป็นการสะท้อนถึงความรักของพระองค์อย่างที่สุดความถ่อมพระทัยอย่าง ที่สุด ในช่วงเวลาก่อนที่พระองค์จะถูกตรึง ที่กางเขนและพระองค์สอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับสาวกทุกคนในการที่พระองค์ล้างเท้าให้ กับสาวกเหล่านี้ทุกคน ฉะนั้นเราผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ของท่าน ได้ล้างเท้าของ พวกท่าน พี่น้องครับ เวลาที่เรามาโบสถ์ ให้พระเยซูคริสต์ปฏิบัติเราให้พระเยซูคริสต์ล้างเท้าเราโดยการที่เรานมัสการโดยการที่เราฟังพระวจนะโดยการที่เราอ่าน พระคัมภีร์ โดยการที่เราได้สัมผัสกับพระองค์ในเวลาเฝ้าเดี่ยวในเวลา อธิษฐานนะครับให้พระเยซูคริสต์ที่จะปฏิบัติให้พระเยซูคริสต์ที่จะล้างเท้าของเราเพื่อที่เราจะมีกำลังที่จะ ปฏิบัติพี่น้องเพื่อเราจะล้างเท้ากันและกันนี่คือประการที่หนึ่งแต่ทรงล้างเท้าสาวกทุกคนนะครับแม้พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าประการที่สองแม้พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ทรงปรารถนาให้เราล้างเท้า กันและกันจะอยู่ตอนท้ายของ ข้อสิบสี่ตอนท้ายของข้อสิบสี่บอกว่า พวกท่านก็ควรล้างเท้าของ กันและกันด้วยนะครับพวกท่านก็ควรล้างเท้าของกันและกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น พวกสาวก เพิ่งจะ มีคำถามว่าใครจะเป็นใหญ่ในสวรรค์นะครับและนี่คือคำตอบของพระเยซูคริสต์ว่าผู้ที่จะเป็นใหญ่ในสวรรค์จะต้องเป็นผู้ที่ยอม ที่จะล้างเท้ากันและกันยอมที่จะปฏิบัติพี่น้องยอมทำในสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดเพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดในสวรรค์พระองค์ยังยอมทำในสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดเลยเพราะฉะนั้นผู้ที่ปรารถนาที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์จะต้องทำสิ่งเหล่านี้นะครับพระวจนะได้กล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อสิบสี่ตอนท้าย พวกท่านก็ควรจะล้างเท้าของกันและกันด้วยหมายถึงว่าต่อไปนี้พระเยซูคริสต์ ภายในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เขาจะอายัด พระองค์แล้วก็พระเยซูคริสต์จะไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว แม้ว่า ทุกคนเนี่ยไม่มีไม่มีโอกาสที่จะได้ล้างเท้าพระเยซูคริสต์แล้วแต่ต่อไปนี้ให้ล้างเท้าของกันและกันให้ปฏิบัติกันและกันเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างในการล้างเท้าก่อนนะครับเพราะพระองค์ปรารถนาให้เราล้างเท้ากันและกันนี่คือประการที่สอง ประการที่สาม แม้พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ทรงปรารถนาให้เราทำตามแบบอย่างของพระองค์จะอยู่ในข้อที่สิบห้าและสิบหกนะครับข้อสิบห้าอีกครั้งหนึ่งบอกว่า เพราะว่าเราได้วางแบบให้แก่ท่านแล้วพี่น้องครับและนี่เป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่าง ที่พระองค์ปรารถนาให้เรา ทำแบบนี้ ด้วยชีวิตของเราที่ ที่เราจะทำแบบนี้นะครับเหมือนกับที่องค์พระเยซูคริสต์ได้วางแบบอย่างได้ทำเป็นตัวอย่างพระเยซูคริสต์สอนกำลังสอนทุกคนกำลังสอนสาวกทุกคนและวิธีการสอนของพระองค์เนี่ยพระองค์สอนด้วยการกระทำของพระองค์โดยการที่พระองค์ล้างเท้าให้กับสาวกเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนและเป็นแบบอย่างให้กับเราที่เราจะกระทำเพื่อให้ท่านทำเหมือนดังที่เรากระทำแก่ท่านด้วย
พระเจ้าอวยพรค่ะ
พี่น้อง
วันนี้เรามาเรียนพระวจนะ
ทำ เหมือนกับที่พระเยซูคริสต์
ด้วยกันนะคะ
ทรง
กับผู้ปกครองฉลองรัฐ
กระทำ กับเราเพราะว่านี่คือพระคุณที่ยิ่งใหญ่นะครับเราได้รับพระคุณใดจากพระเจ้าพระเจ้าให้สิ่งใด กับเราให้เราทำแบบนี้กับพี่น้องนะครับให้เรารับใช้พี่น้องให้เราทำด้วยความถ่อมใจทำในสิ่งที่เล็กน้อยที่สุด นี้เหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำข้อที่สิบหก เราบอกความจริงแก่
พระเจ้าอวยพรค่ะ
ท่านว่า
วันนี้ก็
บ่าวจะเป็นใหญ่กว่านายไม่ได้
มาเรียนพระวจนะคำในพระธรรมยอห์น
และทูตจะเป็นใหญ่กว่าผู้ที่ ใช้เขาไป ก็ไม่ได้นะครับในข้อที่สิบหกเนี่ย เปรียบเทียบให้เห็นถึงความเป็นพระเจ้าองค์จอมเจ้านายที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกคน ต้องดำเนินตามแบบที่ พระองค์ทรงกระทำเพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ใหญ่เป็นองค์เจ้านายจอมเจ้านายสูงสุดได้ล้างเท้าให้กับสาวกและในขณะที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยเราควรดำเนินตามเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ได้ทำเป็นแบบอย่างให้กับเราทั้งหลายได้ดูได้เห็นด้วยนะครับพี่น้องเราจะสามารถทำได้ โดย โดยการพึ่งในพระวจนะคำของพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ อยู่ในเราจะเสริมกำลังเรี่ยวแรงของเราที่เราจะสามารถ ทำได้นะครับโดยการที่เราติดสนิทกับพระเจ้าและพระเจ้าจะ เพิ่มกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราที่เราจะสามารถทำได้และทำดีขึ้นทุกวันทุกวันในชีวิตของเราในคริสตจักรเหนือเกล้าครับนี่คือเนื้อหาที่สุดอ่ะทั้งหมด ในวันนี้ ในชื่อเรื่องว่า แม้พระเยซูทรงเป็นองค์ พระผู้เป็นเจ้าครับ L หนึ่งข้อหนึ่ง รักและพี่น้องเหนือเกล้าทุกคนได้ทราบว่าแม้พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ทรงล้างเท้าสาวกทุกคน L หนึ่งข้อสอง รักและพี่น้องเหนือเกล้าได้ทราบว่าแม้พระเยซูทรงเป็นองค์พระเจ้าแต่ทรงปรารถนาให้เราล้างเท้า กันและกัน L หนึ่งข้อสามครับ แม้พระเยซูทรงเป็นองค์พระเจ้า แต่ทรงปรารถนาให้เราทำตามแบบอย่าง ของพระองค์พี่น้องครับวันนี้ให้เราทั้งหลายทำตามแบบอย่าง ของพระองค์ ให้เราทั้งหลาย ล้างเท้าของ กันและกันนะครับ ให้เราแสดงออกถึงความถ่อมใจแบบนี้เหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ทรงแสดงออกนะครับให้เราสะท้อนออกถึงพระคุณและความรักของพระเยซูคริสต์ ที่เราได้สัมผัสโดยการที่เราจะรับใช้โดยการที่เราจะปฏิบัติพี่น้องในคริสตจักรเหนือเกล้าเหมือนกับที่เราได้กระทำอยู่แล้วนะครับและพระเจ้าจะเสริมกำลังเรี่ยวแรงเรี่ยวแรงของเราทั้งหลายให้เราสามารถทำมากขึ้นและทำได้ดีขึ้นด้วยครับขอพระเจ้าที่ทรงโปรดอวยพรพี่น้องและขอมอบเวลาครับผม
คุณพระเจ้านะครับ ที่พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างแก่เราในการปฏิบัติซึ่งกันและกันนะครับถึงแม้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างปรจักรวาลนะครับ ไม่มีสักสิ่งเดียวที่พระองค์ไม่ได้ ไม่ได้มาจากพระองค์ ทุกอย่างล้วนแล้วมาจากพระเยซูนะครับในยอห์นบทที่หนึ่ง แต่พระเมตตาของพระองค์พระองค์ทรงเสด็จมาเป็นมนุษย์ และรับสภาพที่ ต่ำต้อยนะครับ บังเกิดในลางหญ้านะครับ ไม่มีสถานที่เกิดนั่นคือการถ่อมพระทัยของพระองค์ยอมสละทุกสิ่ง และยิ่งกว่านั้นนะครับพระองค์ทรงวางแบบอย่างในการที่ล้างเท้าสาวก ล้างเท้าสาวกและพระองค์ทรงกำชับว่าให้เราเรียนรู้ที่จะล้างเท้าซึ่งกันและกันด้วยการล้างเท้าเป็นการปฏิบัตินะครับขอบคุณเจ้าขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชษฐ์ชูเกียรตินะครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์สวัยนะครับที่ดำเนินรายการพอปอรักและกับพี่น้องทุกท่าน นะครับพูดถึงวินัย ทำให้ผมคิดถึงคุณพ่อนะครับคุณพ่อเป็นทหารปืนใหญ่ พี่ชายเป็นทหารราบ ผมเป็นทหารในพระเยซู คุณพ่อพูดเสมอว่าจุ๊บ ทหารถ้าไม่มีไม่มีวินัยก็เป็นกองโจร นี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ และพี่น้องครับคริสตจักรเราเป็นคริสตจักรที่ มีวินัย นะครับโดยเฉพาะข้อหกเมื่อกี้นะครับพี่น้องท่านหนึ่งได้กล่าวว่าโลกอยากจะเห็น ไม่ใช่เพียงแค่ได้ยิน โลกอยากจะเห็น สิ่งที่ เราแสดงออกนั่นคือการฝึกฝน สามสิบปีที่แล้วผมเคยพูดว่าวินัยเนี่ยต้องฝึกฝนสามสิบแปดครั้ง ครั้งที่สามสิบเก้าจะกลายเป็นนิสัยปัจจุบันยี่สิบครั้ง ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดจะกลายเป็นนิสัย และเมื่อพี่น้องฝึกเป็นนิสัย นะครับ นิสัยที่ดีจะสร้างชีวิตของพี่น้องเอง ดังนั้นเราสามารถกำหนดอนาคตได้ด้วยการฝึกฝนอาเมนไหมนะครับอันนี้อยู่ที่เรา นะครับพระเจ้าให้ กำลังเราอยู่แล้วในการที่เราจะกระทำสิ่งที่ดีนะครับคำสอนในเช้านี้ก็ดีมากนะครับตั้งแต่บทที่สิบสามข้อหนึ่งจนถึงข้อยี่สิบได้กล่าวว่าพระเยซูทำตัวอย่าง การเป็นผู้รับใช้ ไม่ใช่ เป็นที่ตำแหน่งแต่เป็นที่พฤติกรรม นะครับโดยการล้างเท้าสาวก นะครับคำสอนในเช้าวันนี้ที่พูดถึงว่า นะครับยอห์นสิบสาม สิบสามถึงสิบหกเนี่ย นะครับนั่นหมายถึงพระเยซูได้วางแบบแก่เราเพื่อ ให้เราทำ ไม่ใช่ให้เราเชื่อให้เราทำให้โลกเห็นให้คนใกล้ชิดเห็น นะครับบ่าว ไม่ใหญ่กว่านาย นั่นหมายถึงว่านายทำสิ่งใดเนี่ยบ่าวก็ทำในสิ่งนั้น ลูกต้องเหมือนพ่อ นะครับเราร้องเพลงว่าฉันเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยเราต้องเหมือนพ่อ เหมือนเมื่อไหร่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ นะครับมีลักษณะเหมือนพ่อเรา นะครับดังนั้นพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ พระเยซูสอนเรื่องการถ่อมใจ การถ่อมใจ พระเจ้าพอพระทัยคนที่มีความถ่อมใจ นะครับและคนถ่อมใจจะได้รับเกียรติ รับบำเหน็จจากพระเจ้า แต่คนที่หยิ่งผยองพระเจ้ากดลง รับความอับอายขายหน้าและพระเจ้าทรงเกลียดชัง ดังนั้นพี่น้องครับความถ่อมใจ เป็นลักษณะหนึ่งของพระเจ้า เห็นได้ชัดในพระเยซู ดังนั้นพี่น้องครับหน้าที่อย่างหนึ่งของเรา นอกจากการเชื่อพระเยซูก็คือการปรับปรุงความถ่อมใจ ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้น เราต้องยอมรับฐานะอันต่ำต้อย ในฐานะผู้รับใช้ของเรา ลูกายี่สิบสอง ยี่สิบหกกล่าวไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าผู้ใด เป็นนายเป็นหัวหน้า ให้ผู้นั้น เป็นเหมือนคนรับใช้นะครับสิ่งที่ผมทำมาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปี ตั้งแต่ลูกชายเล็กๆผมผูกสายรองเท้าให้ลูก เช็ดรองเท้าให้ลูก มาถึงปัจจุบัน นะครับเช็ดรองเท้าให้หนึ่งก่อนที่เขาจะไปทำงาน นี่คือสิ่งที่ผมทำมาตลอดนะครับเป็นปกติเลยนอกจากอีกหลายๆสิ่งที่ทำในบ้าน และพี่น้องครับการที่เราทำสิ่งเหล่านี้พระเจ้าอวยพรเรา พระเจ้าตรัสกับเราว่าเจ้าเป็นบุตรที่เชื่อฟัง จงรับพรเถิดสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระองค์พระบิดาเจ้าที่อวยพรแก่ เราทั้งหลายแก่นุชนสาวที่เรียนแก่ผู้ที่ประกอบอาชีพทุกการงานทุกสาขาอาชีพและผู้ที่รับใช้จะมีความความถ่อมใจเหมือนอย่างพระเยซูเพื่อที่เขาจะรับการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้าและมีชีวิตที่รับพรรับการยกชูขึ้นเหมือนอย่างพระเยซูขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเม
อาเมน
น
ขอบคุณ